สวัสดีน้องชายทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เกมได้ทำการอัปเดตเข้ามาใหม่เป็นมินิอัปเดตนะครับ ส่วนอัปเดตใหญ่ก็จะเข้ามาอีก 3 วัน 20 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าอัปเดตวันนี้วันที่ 8 นะครับ เมษามีอะไรเพิ่มมาบ้างนะครับ ก็จะมีตอนนี้มันเพิ่ม Kill Secret Enemy นะครับ เพื่อที่จะได้อวตารนะครับ แล้วก็ได้แบบพวก buff ต่างๆด้วยนะครับผม เห็นไหม แล้วก็แก้บั๊กเยอะมากนะครับ มีบั๊กแก้บั๊ก error กับ DPS คำนวณนะครับผม แล้วก็แก้บั๊ก dungeon raid bug ที่เราเจอกันตอนที่แบบผมลงไลฟ์อยู่อะผมเอาไปแจ้งเกมเกมเขาก็น่าจะแก้นะครับ ผมเอาแชทขึ้นให้ดู จะหาว่าพี่โม้ยพี่ไปแจ้งเกมเขาแก้ได้หรอ นี่ครับพี่ไปบอกเกมนะครับผมว่าเออไปแก้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งจะเป็นการอัพตัวละครนะครับผมเนี่ย fill warrior slot นะครับ เออไม่เป็นไรแต่ประเด็นอะหลักวันนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ยมาหานะครับ ว่าไอ้สี่ตัวที่มันเข้ามาเนี่ย อันเนี้ยเราได้ของเนี่ยมันหายังไงมันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับเผื่อบางคนที่ยังไม่รู้นะครับ แต่ถ้าใครรู้แล้วก็ขอบคุณมากนะครับน้องชายที่ดูคลิปพี่นะครับ <laughs> เออมาอ่ะอย่างแรกกันก็ไปดูกันที่ตัวแรกกันก่อนเลยนะครับ นี่ครับโลกแรกครับผม น้องกดและก่อนที่จะเริ่มคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และไปแวะอุดหนุนร้าน Nemo Shop กันด้วย หรือไปดูนิดนึงก็ยังดีนะครับ ถ้าใครไม่ไปทำตามที่พี่บอกเมื่อกี้ ก็ขอให้น้องชายเกลือนะครับ ไม่ได้ตัวลับไม่ได้ buff แดงนะน้อง <laughs> อ่ะไปดูคลิปกันเลยครับผม นี่ครับรอบแรกน้องเดินทะลุหลังป้ายมาได้เลยครับผมน้องก็จะเจอกับเกียวเมนะครับ เป็นตัวจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะเนี่ย แล้วพี่ก็ฟาร์มมาได้ตัวหนึ่งแล้วนะครับ เพิ่ม lucky นะครับ ถ้าใส่ก็จะเป็นตัวละครประมาณนี้ครับทุกคน นี่อุ้ยเท่นะเว้ยพี่ชอบเกียวเมอ่ะพี่ใส่เกียวเมแล้วกันเนาะเท่ดีเพียวนะครับส่วนตัวที่2นะครับเดี๋ยวเรา warp ไปที่โลก2กันเลยนะครับผมเป็นโลกของเอเลนเยเกอร์เอ้ยไม่ใช่ไททันไททันน้องชายก็เดินไปได้เลยนะครับผมเดินตรงไปยาวๆตรงนู้นเลยนะครับ มันอยู่สุดนู่นอ่ะ คืออยู่ไกลมากๆนะครับเอเลนเนี่ย แต่ว่าพี่ยังไม่ได้นะครับ แต่ว่าจะค่อยๆหาแล้วก็จะหาในไลน์ด้วยเพราะว่าเริ่มตีนานแล้วตัวเนี้ยมันประมาณเลือดเดี๋ยวไปโดนเลือดเท่าไหร่วะคือพี่ก็ damage ไม่ค่อยแรงมากหรอกครับน้องชายนี่ครับเราเลี้ยวขวามาปุ๊บก็จะเจอกับเอเลนนะครับเลือดเท่าไหร่โดนเดี๋ยวเราดูเลือดมานะ 20M นะครับไม่เท่าไหร่นี่หว่าแต่ถ้าตีด้วยกันน่าจะไวกว่าครับประมาณนี้อ่ะส่วนตัวที่3นะครับก็จะเป็นไซตามะเสื้อเหลืองนะครับพี่บอกเลยพี่โคตรอยากได้เลยอยากใส่อวตารของไซตามะมากแต่ก็ใช้เวลานานอยู่อ่ะพอว่ามาแล้วใช่ไหมครับทุกคนก็ขึ้นไปข้างบนยอดเลยครับผมนี่ครับข้างบนยอดเลย ก็จะเจอกับไซตามะนะครับ เดี๋ยววงเรามันจะไปตีเองไว้น้อง เอ้า เนี่ย อันนี้คืออาจจะมีการบักนิดนึงนะครับ ไม่เยอะมาก อ่ะ ขึ้นไป ตัวละครเราจะปุ๊บว้าไปตีเราก็จะรู้เฮ้ย มันมีตัวอะไรไม่ได้ว่าอะไรอย่างงี้ครับดูนะทุกคนนะว้าไปตีละ นี่ครับไซตามะ ผมเหลืองก็บ้าแล้วมันไม่มีผม <laughs> ไซตามะชุดเหลืองนะครับ นี่ โอ้โหเฮ้ยถ้าเป็นชุดเล่นชุดชิวนี่น่าจะเฟี้ยวเลยนะได้มาชุดเหลืองสักพักจะโดนลิขสิทธิ์อีกนะฮะฮาเลยทีเดียว แต่ดิ่งโป๊ะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูเกาะสุดท้ายนะครับ ไม่ใช่เกาะดิ ต้องเรียกว่าโลกสุดท้ายโลกที่ 4 ของในอัปเดตนี้นะครับ ที่เรากำลังทำคลิปอยู่นะทุกคน อ่ะ ไปกันเลย เดี๋ยวพี่ค่อยมาเก็บที่หลังแล้วกัน เพราะว่านี่ทีมพี่ก็ตึงนะเว้ย ดูเองดู อ๋อ พี่ไม่ได้ใส่หรอทำไมดีเพแค่600,000วะ อ๋อต้องกดออกแล้วก็เอาเข้ามาใหม่นะครับแล้วตีเนี่ยก็ได้อยู่นะแต่ก็ไม่ได้ไวขนาดนั้นนะครับทีมพี่เห็นไหม แต่ก็ไวอยู่แต่ไม่ได้ไวขนาดนั้นนะก็เดี๋ยวค่อยตีกับน้องๆในไลน์แล้วกันนะครับประมาณนี้เพราะว่ามันโลกที่4แล้วนะครับแล้วก็หันไปด้านหลังได้เลยนะครับทุกคนอยู่ทางซ้ายนะครับ เนี่ยมันมี2จุดนะครับผมต้องพูดอย่างนี้ก่อนที่พี่แบบเจอนะ ที่พี่หาลองหาดูมันมี2จุดนะครับนี่จุดแรกคือตรงนี้เลยครับผมด้านหลังตรงนี้เลย ก็จะเจอครับโกโจซาโตรูนะครับ เข้าใครที่ว่างๆก็มาตีได้นะครับเลือด 2B ไม่เยอะมากนะเว้ยน้องๆแล้วไม่รู้จะได้หรือเปล่าต้องหาคนในไลฟ์มาช่วยกันตีอ่ะส่วนตัวที่2นะครับก็จะอยู่ตรงอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ฝั่งตรงข้าม ตรงไปแล้วเลี้ยวซ้ายนะครับมันอยู่ตรงโซนซ้ายตรงนี้นะครับตัวที่2เผื่อแย่งตีกันแล้วน้องตีไม่ทันอะไรเงี้ย นะครับเลี้ยวซ้ายไปได้เลย กระโดดมาฮึบฮึบเลี้ยวซ้ายแล้วเห็นไหมครับช่องตรงนั้นไปได้เลยครับทุกคนฮึบ ปึ๊บปึ๊บเลี้ยวซ้ายมานี่ครับเรียบร้อยเจอแล้วโคโจตัวที่2นะครับจะได้ไม่ต้องแย่งกันถ้าแบบน้องตีไม่ทันอะไรเงี้ยก็มาตีตรงนี้ได้นะครับ ดีแต่ส่วนพี่จะค่อยๆหาไปนะครับก็เดี๋ยวมาหาเอเลนต่อส่วน2ตรงนี้พี่รอไลฟ์แล้วกันพี่หาแค่2ตัวรอไปก่อนรอไลฟ์สดแล้วก็ค่อย ตีกับคนดูแล้วกันนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเสียเวลาครับจริงๆแต่เอเลนเอาไหวอยู่ แต่ตัว3ตัว4นี่พี่รอไลฟ์สดตีด้วยกันส่วนใครที่อยากตีกับพี่ก็มาตีได้ครับในไลฟ์พี่น่าจะไลฟ์เกม Anime Kingdom วันนี้ช่วงประมาณตอนบ่ายครับไม่ก็อาจจะสักเที่ยงไม่รู้จะดูก่อนนะครับแต่ไลฟ์แน่นอนครับพี่น่าจะตีเอเลนค้างไว้แบบนี้ก่อนนะครับจนกว่าจะได้นะแล้วค่อยไปทำอย่างอื่นนะครับแต่ว่า2ตัวที่พี่บอกไปเกริ่นตอนแรกเนี่ย2ตัวเนี้ยพี่จะรอ พร้อมคนดูเลยโอเคแล้วก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรนะน้องชายอัปเดตมาประมาณนี้แหละแก้บั๊กนิดหน่อยแล้วก็เพิ่มจุดมาให้เราแบบตีเหมือนแบบหาอะไรทำอ่ะเผื่อบางคนมันตันแล้วไงแต่พี่ว่าพี่ยังมีอะไรให้ทำอีกเยอะนะครับก็ใครที่อยากจะเล่นกับพี่เดี๋ยวรอพี่ไลฟ์สดอีกทีนึงนะครับก็สำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าน้องชายบ๊ายบายนะครับผม